สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเรากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะมานำเสนอความหมายเนื้อหาสาระตัวชี้วัดและก็กิจกรรมของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเด็กป .สาม และก็ป .หก ให้เพื่อนๆ และก็ทุกคนน่ะที่เข้ามารับชมทาง YouTube ฟังกันนะคะ โดยสมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวกัญญารัตน์สวยมารหัส ศูนย์สองหนึ่ง สอง นางสาวจิตตา จิตนาดุรหัส ศูนย์สองสี่ และก็ดิฉัน นางสาวอรอนงค์ ประมูลสุขรหัส ศูนย์สองเจ็ด ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีเนี่ยมันคืออะไร และก็มีความหมายว่าอย่างไรค่ะ วิทยาศาสตร์หรือ Science มาจากรากศัพท์ภาษาละตินที่ว่า Scientia ค่ะ ซึ่งแปลว่าความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และก็ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ต่อมานะคะ มนุษย์ได้ค้นพบสิ่งต่างๆ มากขึ้น แล้วก็อยากสามารถใช้ทั้งด้านเหตุผล ด้านความรู้วิธีการหาความรู้ แล้วก็การปรับปรุงความรู้ไปอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าวิทยาศาสตร์นั้นหมายถึงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คือ Science Knowledge และกระบวนการในการแสวงหาความรู้ค่ะ ก็คือ Scientific Method เทคโนโลยีมาจากรากศัพท์ภาษากรีกที่ว่าเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งหมายถึงการกระทำอย่างมีระบบ แต่ความหมายเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะหมายถึงสิ่งที่เกิดจากการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั้นมาสร้างสรรค์ดัดแปลง และก็ประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์และก็สนองของความต้องการของมนุษย์เอง กล่าวโดยนะคะ สรุปได้ว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ก็คือการนำความรู้มาประยุกต์ใช้สร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่น การต่อเรือ เครื่องบิน ยานอวกาศ ดาวเทียม เป็นต้นค่ะ และส่วนเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์เองเรียกว่าเทคโนโลยีค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูว่าสาระสำคัญของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นั้น เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ สาระสำคัญของกลุ่ม วิทยาศาสตร์นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยมุ่งหวังให้ผู้เรียนนะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่เน้นการเชื่อมโยงความรู้กระบวนการมีทักษะในการค้นคว้าค่ะ แล้วก็สร้างองค์ความรู้โดยการใช้กระบวนการเนี่ยสืบเสาะหาความรู้และก็แก้ปัญหาค่ะ ที่หลากหลายให้ผู้เรียนนั้นมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ทุกขั้นตอนค่ะ มีการทำกิจกรรมด้วยการลงมือปฏิบัติจริง อย่างมากมาย แล้วก็เหมาะสมกับระดับชั้นค่ะ แล้วก็จะกำหนดสาระสำคัญไว้ดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตกับกระบวนการการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตค่ะ โครงสร้างหน้าที่ของระบบต่างๆของสิ่งมีชีวิต และก็กระบวนการการดำรงชีวิตนะคะสองค่ะ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตที่หลากหลายรอบตัว ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในระบบนิเวศสามค่ะ สารและก็สมบัติของสาร สมบัติวัตถุแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคการเปลี่ยนสถานะสี่พลังงานค่ะ พลังงานกับการเปลี่ยนรูปพลังงานสมบัติ การปรากฏการณ์ของแสง เสียง และก็วงจรไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ห้า กระบวนการการเปลี่ยนแปลงของโลก โครงสร้าง และองค์ประกอบของโลก ทรัพยากรทางธรณี สมบัติทางกายภาพของดิน หิน น้ำ อากาศค่ะ และก็ หก ดาราศาสตร์ และอวกาศ วิวัฒนาการของระบบสุริยะ กาแล็กซี่ เอกภพ และผลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ข้อสุดท้ายข้อ เจ็ด นะคะ ธรรมชาติของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และการสืบหาความรู้ แก้ปัญหา และจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ตัวชี้วัดและก็สาระการเรียนรู้แกนกลางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นป .สาม นะคะ สาระที่หนึ่งค่ะ วิทยาศาสตร์ชีวภาพมาตรฐานว หนึ่งจุดสอง ก็คือเข้าใจสมบัติของสิ่งมีชีวิต หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต การลำเลียงสารเข้าออกจากเซลล์ แล้วก็ความสัมพันธ์ของโครงสร้าง และก็หน้าที่ของระบบต่างๆของสัตว์ และก็มนุษย์ที่ทำงานสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของโครงสร้าง หน้าที่อวัยวะต่างๆของพืชที่ทำงานสัมพันธ์กัน รวมทั้งการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ ตัวชี้วัดก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง บรรยายสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้ค่ะสอง ตระหนักถึงประโยชน์ของอาหาร น้ำ และอากาศ โดยการดูแลของตนเองและสัตว์ ให้ได้รับสิ่งนี้อย่างเหมาะสมค่ะ สาม สร้างแบบจำลองที่บรรยายวัฏจักรของชีวิตสัตว์ และก็การเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์บางชนิดนะคะ สี่ ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตสัตว์ค่ะ โดยที่ไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั้นเปลี่ยนแปลงค่ะ สาระการเรียนรู้แกนกลางนะคะ มนุษย์และสัตว์ต้องการอาหาร น้ำ และอากาศเพื่อการดำรงชีวิต และก็การเจริญเติบโต อาหารช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และก็เจริญเติบโตค่ะ น้ำช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ อากาศใช้ในการหายใจ เมื่อสัตว์โตเต็มวัยนะคะ ก็จะสืบพันธุ์มีลูก แล้วก็พอลูกเจริญเติบโตแล้ว ก็สามารถสืบพันธุ์มีลูกต่อไปเรื่อยๆค่ะ การหมุนเวียนต่อเนื่องนะเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดเช่น ผีเสื้อ กบ ไก่ มนุษย์น่ะจะมีวัฏจักรชีวิตที่เฉพาะและก็แตกต่างกันค่ะ
ค่ะ ต่อไปสาระที่สองนะคะ วิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐานว สองจุดหนึ่ง เข้าใจสมบัติของสสาร องค์ประกอบของสสาร ความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสสารกับโครงสร้างและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค หลักและธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร การเกิดสารละลาย และการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ค่ะ ตัวชี้วัดของสาระนี้นะคะ หนึ่ง อธิบายว่าวัตถุประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนย่อยๆ ซึ่งสามารถแยกออกจากกันได้ ประกอบกันเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ สอง อธิบายการเปลี่ยนแปลงช่องวัสดุเมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือทำให้เย็นลง โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ ค่ะ และสาระการเรียนรู้แกนกลางของสาระนี้นะคะก็คือ วัตถุอาจทำจากชิ้นส่วนย่อยๆ ซึ่งแต่ละชิ้นมีลักษณะเหมือนกันมาประกอบเข้าด้วยกัน แยกชิ้นส่วนย่อยๆแต่ละชิ้นของวัตถุออกจากกัน สามารถนำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่น กำแพงบ้าน มีก้อนอิฐหลายๆก้อนประกอบเข้าด้วยกัน และสามารถนำก้อนอิฐจากกำแพงบ้านมาประกอบเป็นพื้นทางเดินได้ ต่อไปนะคะ เมื่อให้ความร้อนหรือทำให้วัสดุร้อนขึ้น และเมื่อลดความร้อนหรือทำให้วัสดุเย็นลง วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น สีเปลี่ยน รูปร่างเปลี่ยนค่ะ มาตรฐาน ว สองจุดสอง เข้าใจธรรมชาติของแรงในชีวิตประจำวัน ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุ รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตัวชี้วัดของมาตรฐานนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ระบุผลของแรงที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุจากหลักฐานเชิงประจักษ์ สอง เปรียบเทียบและยกตัวอย่างแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ สาม จำแนกวัตถุโดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กเป็นเกณฑ์จากหลักฐานเชิงประจักษ์ และ สี่ ระบุขั้วแม่เหล็กและพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นระหว่างขั้วแม่เหล็กเมื่อนำมาเข้าใกล้กันจากหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ สาระการเรียนรู้แกนกลางของมาตรฐานนี้นะคะ การดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงอาจทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่โดยเปลี่ยนตำแหน่งจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ได้แก่ วัตถุที่อยู่นิ่ง เปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่ แม่เหล็กสามารถดึงดูดสารแม่เหล็กได้ แรงแม่เหล็กเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างแม่เหล็กกับสารแม่เหล็ก หรือแม่เหล็กกับแม่เหล็กค่ะ แม่เหล็กมีสองขั้ว คือขั้วเหนือและขั้วใต้ ขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันจะผลักกัน ต่างชนิดกันจะดึงดูดกันค่ะ และมาตรฐานสุดท้ายของสาระนี้นะคะ มาตรฐาน ว สองจุดสาม เข้าใจความหมายของพลังงาน การเปลี่ยนแปลงและการถ่ายโอนพลังงาน ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสสารและพลังงาน พลังงานในชีวิตประจำวัน ธรรมชาติของคลื่น ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเสียง แสง และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ ค่ะ ตัวชี้วัดของมาตรฐานนี้นะคะก็คือ หนึ่ง ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงพลังงานหนึ่งไปอีกพลังงานหนึ่ง สอง บรรยายการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและระบุแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าจากข้อมูลที่รวบรวมได้ สาม ตระหนักในประโยชน์และโทษของไฟฟ้า โดยนำเสนอวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย และสาระการเรียนรู้แกนกลางของมาตรฐานนี้นะคะก็คือ พลังงานเป็นปริมาณที่แสดงถึงความสามารถในการทำงาน พลังงานมีหลายแบบ เช่น พลังงานกล พลังงานไฟฟ้า พลังงานความร้อน โดยพลังงานนะคะ สามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้ เช่น การถูมือจนรู้สึกร้อน เป็นการเปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานความร้อน ไฟฟ้าผลิตจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานธรรมชาติหลายแหล่ง เช่น พลังงานจากลม พลังงานจากแก๊สธรรมชาติ พลังงานไฟฟ้านะคะ มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวัน การใช้ไฟฟ้านอกจากต้องใช้อย่างถูกวิธี ประหยัดและคุ้มค่าแล้ว ยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยค่ะ สาระที่สามนะคะ วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ มาตรฐาน ว สามจุดหนึ่ง เข้าใจองค์ประกอบ ลักษณะ กระบวนการเกิด และวิวัฒนาการของเอกภพ กาแล็กซี่ ดาวฤกษ์ และระบบสุริยะ รวมทั้งปฏิสัมพันธ์ภายในระบบสุริยะ ที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศค่ะ ตัวชี้วัดของมาตรฐานนี้นะคะ หนึ่ง อธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ สอง อธิบายสาเหตุการเกิดปรากฏการณ์การขึ้นและการตกของดวงอาทิตย์ การเกิดกลางวันกลางคืน และการกำหนดทิศ โดยใช้แบบจำลอง สาม ตระหนักถึงความสำคัญของดวงอาทิตย์ โดยบรรยายประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ สาระการเรียนรู้แกนกลางของมาตรฐานนี้นะคะ คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นทางด้านหนึ่ง และตกทางอีกด้านหนึ่งทุกวันหมุนเวียนเป็นแบบรูปซ้ำๆ โลกกลมและหมุนรอบตัวเองขณะโคจรรอบดวงอาทิตย์ ทำให้บริเวณของโลกได้รับแสงอาทิตย์ไม่พร้อมกัน โลกด้านที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสงจะเป็นกลางคืน ในเวลากลางวัน โลกจะได้รับพลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ
ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้น ป สาม สาระที่ สี่ เทคโนโลยี มาตรฐาน ว สี่จุดสอง เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างเป็นขั้นตอน และเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทัน และมีจริยธรรม ตัวชี้วัด หนึ่ง อธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ สอง อธิบายสาเหตุการเกิดปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ การเกิดกลางวันกลางคืน และการกำหนดทิศโดยใช้แบบจำลอง สาม ตระหนักถึงความสำคัญของดวงอาทิตย์ โดยบรรยายประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิต สาระการเรียนรู้แกนกลาง อัลกอริทึมเป็นขั้นตอนที่ใช้ในการแก้ปัญหา การแสดงอัลกอริทึมทำได้โดยการเขียนบอกเล่า วาดภาพ หรือใช้สัญลักษณ์ ตัวอย่างปัญหาเช่น เกมเศรษฐี เกมบันไดงู การเดินไปโรงอาหาร การเขียนโปรแกรมเป็นการสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ตัวอย่างโปรแกรมเช่น การเขียนโปรแกรมที่สั่งให้ตัวละครทำงานซ้ำไม่สิ้นสุด การตรวจหาข้อผิดพลาดทำได้โดยตรวจสอบคำสั่งที่แจ้งข้อผิดพลาด หรือหากผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่ต้องการให้ตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่ง ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นป หก สาระที่ หนึ่ง วิทยาศาสตร์ชีวภาพ มาตรฐาน ว หนึ่งจุดสอง เข้าใจสมบัติของสิ่งมีชีวิต หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต การลำเลียงสารผ่านเซลล์ ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆของสัตว์ที่ทำงานสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของพืชที่ทำงานสัมพันธ์กัน ตัวชี้วัด หนึ่ง ระบุสารอาหารและบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทจากอาหารที่ตนเองรับประทาน สอง บอกแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัย สาม ตระหนักถึงความสำคัญของสารอาหารโดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะสม สี่ สร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหารและบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร สาระการเรียนรู้แกนกลาง สารอาหารที่อยู่ในอาหารมี หก ประเภท ได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน และน้ำ สารอาหารแต่ละประเภทมีประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกัน โดยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ส่วนเกลือแร่ วิตามิน และน้ำ เป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่ช่วยให้ร่างกายทำงานได้ปกติ สาระที่สอง วิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐาน ว สองจุดหนึ่ง เข้าใจสมบัติของสาร องค์ประกอบของสสาร ความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสารกับโครงสร้างและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค หลักและธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร การเกิดสารละลาย และการเกิดปฏิกิริยาเคมี ตัวชี้วัด หนึ่ง อธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสมโดยการหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูด การรีนออก การกรอง และการตกตะกอน โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการแยกสาร สาระการเรียนรู้แกนกลาง สารผสมประกอบด้วยสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกัน เช่น น้ำมันผสมน้ำ ข้าวสารปนกรวดทราย วิธีการที่เหมาะสมในการแยกสารผสม ขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมกัน ถ้าองค์ประกอบของสารผสมเป็นของแข็งกับของแข็งที่มีลักษณะขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจน อาจใช้วิธีการหยิบออก หรือการร่อนผ่านวัสดุที่มีรู มาตรฐาน ว สองจุดสอง เข้าใจธรรมชาติของแรงในชีวิตประจำวัน ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุ รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตัวชี้วัด หนึ่ง อธิบายการเกิดและผลของแรงไฟฟ้า ซึ่งเกิดจากวัตถุที่ผ่านการขัดถู โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ สาระการเรียนรู้แกนกลาง วัตถุสองชนิดที่ผ่านการขัดถูแล้ว เมื่อนำเข้าใกล้กันอาจดึงดูดหรือผลักกัน แรงที่เกิดขึ้นนี้เป็นแรงไฟฟ้า ซึ่งเป็นแรงไม่สัมผัสเกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่มีประจุไฟฟ้า ซึ่งประจุไฟฟ้ามีสองชนิด คือ ประจุไฟฟ้าบวก และประจุไฟฟ้าลบ วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันจะผลักกัน ชนิดตรงข้ามกันจะดึงดูดกัน สาระที่สาม วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ มาตรฐาน ว สามจุดหนึ่ง เข้าใจองค์ประกอบ ลักษณะ กระบวนการเกิด และวิวัฒนาการของเอกภพ กาแล็กซี ดาวฤกษ์ และระบบสุริยะ รวมทั้งปฏิสัมพันธ์ภายในระบบสุริยะที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศ ตัวชี้วัด หนึ่ง สร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิด และเปรียบเทียบปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคา สอง อธิบายพัฒนาการของเทคโนโลยีอวกาศ และยกตัวอย่างการนำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้ในชีวิตประจำวัน จากข้อมูลที่รวบรวมได้ สาระการเรียนรู้แกนกลาง เมื่อโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ ในระยะทางที่เหมาะสม จะทำให้ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ เงาของดวงจันทร์ทอดมายังโลก ผู้สังเกตที่อยู่บริเวณเงาจะมองเห็นดวงอาทิตย์มืดไป เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา ซึ่งมีทั้งสุริยุปราคาเต็มดวง สุริยุปราคาบางส่วน และสุริยุปราคาวงแหวน หากดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่ในเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ แล้วดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านเงาของโลก จะมองเห็นดวงจันทร์มืดไป เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา ซึ่งมีทั้งจันทรุปราคาเต็มดวง และจันทรุปราคาบางส่วน สาระที่สี่ เทคโนโลยี มาตรฐาน ว สี่จุดสอง เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม ตัวชี้วัด หนึ่ง ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน สอง ออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไข สาม ใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ สาระการเรียนรู้แกนกลาง การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนจะช่วยให้แก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบโปรแกรมสามารถทำได้โดยเขียนเป็นข้อความหรือผังงาน การค้นหาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการค้นหาข้อมูลที่ได้ตรงตามความต้องการในเวลาที่รวดเร็ว จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหลายแห่ง และข้อมูลมีความสอดคล้องกัน
ความแตกต่างกิจกรรมของการเรียนรู้เทคโนโลยี และก็วิทยาศาสตร์นะคะ ที่แตกต่างกันก็คือกิจกรรมวิทยาศาสตร์เนี่ยตั้งสมมติฐานคำอธิบายทำนายปรากฏการณ์ธรรมชาติ แล้วก็ค้นพบหลักการกฎทฤษฎีค่ะ แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลค้นคว้าหาสาเหตุของปัญหา ค้นคว้าเพื่อพิสูจน์สมมติฐานต่างๆ เรียนรู้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ ส่วนทางเทคโนโลยีเนี่ยก็คือการคิดค้นด้วยกระบวนการทางเทคโนโลยีก็คือได้ผลิตภัณฑ์ลงมือปฏิบัติตามความคิดริเริ่มค่ะ แล้วก็สังเคราะห์แนวคิดออกมาเพื่อแสวงหา ความรู้สู่คำตอบนะคะ ค้นคว้าเพื่อสนองจุดประสงค์ แล้วก็การเรียนรู้การประดิษฐ์ต่างๆ ได้อย่างไรค่ะ